เราหลังตอนนี้
เราดังเราก็ต้องเรา
ไปอ่ะ
เออทำให้ดีก่อนเดี๋ยว กวนมาก่อนกวนก่อน แล้วมึงเคยเห็นไหมคนนี้
ฮะ เคยเห็นไหมมา
มึงเห็นไหมคนนี้
รอๆไหม
ฮะ
เห็นครับ
เคยเห็นแต่น้อย
บ้านนาโร
ฮะ
บ้านนาโร
เป็นไงอ่ะ
ที่ปากเก
ไปอ่ะ ไปเยอะได้มั้ยนะ
แต่มันเต้นี่มันจะหลักเกือกหลักเลยไอ้วงจรปิดจับได้มันป่าไอ้ล็อกไปเก็บปกมีดมากัน
อ๋อ นั่นเนาะ
เออ
กามาเสียบรอบนะวะ
ฮะ
ไม่พอกอ่ะ
มันพอกเลยมันกลัวเลยเนี่ยเครื่องไม้มันโอ้ยมันไม่เทียบหรอก
สมบัติโยบาเก ไปสองคนนะ
อันนี้อยู่กลางวัด
อันนี้วัดลงเฟือง
กลางวัดต้นเครื่อง
อ๋อนี่ทีมนู้นก่อนทีมไอ้นู้นก่อนเดี๋ยววัดร่องเก้าแปดไงเกรถ มันก่อนไหมไม่จ่ายอ๋อไม่กันเนอะนู้
ดูเกากลางวัดเลย
เออทีมหลักกันเนอะเออกลางวัดกลางวัด
เอาไอ้จี
มันนั่นแหละ
ไอ้จีมันนี่มันได้เมียตัวช้ำเนี่ยมั้งโน่ใจจีมั้ง
อยู่ในหลักนก
ไอ้จีไอ้จีตัวดำๆมัน
ไม่โดนเลยทีมันเลยบอกไม่บอกอะไรมันมีร่องเก้าแปดแล้วรถ
ไอ้
เกาจากกลางวัดต้นเครื่อง
ก้าวหลังกลางวัดต้นกว้างไอ้จี
เออนั่นแหละ
แต่ รุ่นได้นะ
รุ่น
ไงว่างเขาเลย
อยู่ที่เรื่องเลยนะ
เทียบเรื่อยเลยนะ
เหยียบเรือ
ตัวดำๆมัน
ดำดำดำจับจับมา
เออมันนั่นนะ จบอยู่พื้นนี่มัน
อืมหลักนกนะแกล้งได้ละ
ฮะ
หลักแกล้ง
หลักแก้งเลย
ตัวเต็มหลักกันนะ
แต่มึงก็เคยหลักแก้งว่านะ
มาปุ่ม
หลังนอกหลังกล้องเดี๋ยวลาดแกล้งเนาะ
เออหลักก้องเลยหลักแก้งไอ้จี
นั่นแหละ
ตามไปมันเรื่อยเลย
เมื่อวันก่อนเจอตีอีกแล้ว
มันไปหลักหัวก็
มีกับตัวเล็กตัววันก่อนเลยเจอ
หนักหัวกันแล้ว
ไอ้รถ
ก็ป้าไปอยู่บ้านนี่ตึงมันละ
ร่องเก่าแปดไปนะมึน ที่มึน
มันเลยก็ไอ้จี
ร่องเก่าแปดกมน
อ๋อกินน้ำร้อนกิน
กร่องเก่าแปดมันเรียบ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
<laughs> วันก่อนผมเจอเรียบ กุญแจไว้
เนี่ย
ซึ่งเรียบกุญแจนะมันขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ทันได้ซึ่งผมตั้งว่ามาจากไหน
คนละเลย
อะไรผมตั้งว่ามาจากไหน เดี๋ยวว่ามันว่าเออไปกินมีเปิดตามเวลามีไม้ที่เขาว่า โบเดือดำนี่น้องคนมากินมีไม้ไม้ก็ไม้ที่
ไอ้ดีนจบไปเดือดำ
นั่นมันต้องคน กับตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กเยอะเลย
ยก ไม่รู้ยกไก่ไก่มันเลยแต่ว่าไม่จ่ายมาอยู่เหมือนกันเลย
มึงไม่เจอมันเนอะไม่เจอกับมันเนอะ
มาอยู่ไก่มันแต่ไม่จ่ายคนนะ
ไม่เจอมัน
เพิ่งโกนนวดมาเมื่อไหร่
ฮะ
เพิ่งโกนนวดมาเมื่อไหร่
มา
เฮ้ยในนู้ยังมีนวดเป็นไร่ๆอยู่ในคลิป
จะจดน้ำต้มมึงกินน้ำต้มกันไหมป่ะ กินไหมกูตามตีแล้วไงเรื่องตรงนี้มึง
นี่มาแล้วมีไม่
จุดเดียวกิน
ฮะ
กินปืนมาตาปื้อมาแล้ว
ฮะกินกัน
ไม่เบิ่มมาตานั่นแหละ
ไอ้เนี่ยมัน
นั่นแหละตา
ไอ้นี่มาแต่บำบัดอยู่นี่
ไม่มาตาปื้อมาแล้วไม่กินปื้อน้องคน นู้น กินไง เออ
ดูทำดูต้มเลยที่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวได้แล้วมา
เดี๋ยวบ้า
ตัวเก๋ครับ
งานเราเลยได้ไหนนะ
ช่วยกลางโรงเรียนอะไรเก๋
อ๋อ
มึงยังตัวรับมาที่บ้าน
จากเก้าบันกับนั้นนะ
ตัวรับที่บ้านยังไหม
ยังครับ
เบื่อแล้ว
เบอร์
เจ็บ
087
กล้องใครอ่ะ
ของผม
กล้องผมยังมา
ของผมแกเสียแล้วครับตู้ไม่ไกลไกลติด
ถึงกล้องแม่มึง
ยัง 082ของผม
กล้องแม่มึง
ก็ไม่มีอ่ะ
080เลย
จากเก้าบันนายกมาใช่ไหม
285
285
บันนายกโน่เลย
ต่อจอยเออ
1864
186
มันเลยแต่วันเลย
กับ
ถึงกล้องมึงอ่ะ
จากเก้าเลย บันนายก
ก็มึง
โน่เลย นายกเลยนายก
00087
087
ไม่
01
ไม่ใช่รู้จักกัน
นายกนั้นก็หลกว่าแกได้
22
2 2
กำนั้นกัน
376
อดวิวะ
อืม
376
นอกวิวะนะ
แกทุกไหนว่าตอกเอาเลย
แล้วกูตัวติดไม้ตัวรับมึงเอาเบอร์
แกทุกไหนว่าตอกไหนว่า
ไม่ตัวรับผมอย่าป้า
ใช่เหรอ
ไหนว่าแกตอกไหนว่ายิ่งแก
อยู่ไหน
อันนี้ตัวรับปังเลยเหรอมี
มาอามเลย ห้องเล็กเดียว
มาอะไรอ่ะ
มึงอยู่ไหนตัวรับ
นี่
มาเนอะ
อยู่บ้าน
เออแม่นตายตบตามปืนเนี่ย
นั่นผมรู้ไหมมึงจะกินน้ำต้มน้ำเลย
ไม่
ไม่รู้
นี่ก็ไปตรวจกับผมเนี่ย เผื่อมายัดมาแล้วก็
มาเอียงมาแล้วมึงไอ้ว่าตอม
นี่การอะไรทางต้องคนอะไรกินมาแล้วใช่ไหม จริงไหม
กับ
เอออะไรก็รู้ด้วยตา
ได้ซื้อมาแล้วมึงกินหมาไหมนะดูกินอ่ะ
มาแต่ต้องคน
เป็นกามะ
กินไหนไม่กินไหน
อ่ะกาเลือ
ไม่ครับ
ฮะ ฮะ
กี่คนอ่ะกาเลือ
ไม่มากินไหนมาเลยครับ
ตั้มสี่
เกี่ยวกับยาง
กี่คนกาเลือ
เด็กเดียวใช่ไหม
กับ
ดูได้อะไรไปมั่งอ่ะ
ต้นยาง
ยาแก้ไว้
อะไร
กับผม
ต้นยางไหน
ตึงอะไรเลย
ตอม
ตอมตึงอะไรเลย
เที่ยวปากเก
โคก
อ๋อ
ยากันยุง
ได้คนไหม
มา
ช่องคุณ
ฮะ ไม่ได้รถกล้วย
เอาไปกินกันมาต้องคนนะ
ตายเลย
กับ
โอ้มันก็กินกันลุยแล้วมึงบำบัดมาเลยมึงกินน้ำต้มอยู่เลย
กินถึงมาดังมานี่เลย ป่ารถเลยมา
ฮะ
รถเครื่องครับ
นั่นกันได้กัน
แล้วมึงบำบัดมาแล้วมึงกินน้ำต้มอยู่เลย
ไม่
รถก้อง
ฮะ
ไม่ใช่กินทุกวัน
โบผมว่า
นะอันนี้ต้อง
บำบัด
รถผมไม่มี
ทำวันตี
บำบัดเปลือเลยกินน้ำต้มอยู่เลย กูเล็บเปลือกูว่าดูเอายานี่ไป
กี่ปีอายุ
17 ครับ
ใส่ในน้ำต้มไหม
17 ปี
ฮะ
โน่อะ
มึงเอาที่กี่แม่นยาบำบัด
ที่ไม่กี่เม็ด
ไอ้ที่มึงป่าทำแล้ว
ไปควันกับเพื่อนกันเนี่ย
ผมไม่ออกไม่เล่นเดินมั้งไงเดินไม่เล่น
ป่าทำแล้วกับเพื่อนมึง
ก็ได้ลำตม
มัน ได้น้ำต้ม
มา
ไม่
กับปะไปกิน
น้ำผมอย่างเดียว
ได้น้ำต้มกันใช่ไหม
เป้าใกล้แล้ว
อะไรมาหัววัดนี่นะ
ตัวเป้าใกล้เดี๋ยว
อยู่
บำบัดเปลือเลยนะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ไอ้ที่ไอ้โม่เดี๋ยวมาเอายาบานโม่ก็ป่าทำอะไรได้ป่าได้น้ำต้มพี่
ตะกร้าบ้านนายกเนี่ยตะเจ้ายี่
รู้กันว่าเลย
แต่โม่ดูว่าป่าได้น้ำต้ม
นะ
กับอยู่ไม่ไกล
แต่ได้แล้วมันฟันปืนมั้งอะ
โอ้นอน
ฮะ
อ๋อ เล่นแล้วนอนนะ
โอ้โห
ถ้าปกยานมัวนอนอยู่ ซึ่งยาวไอ้รุ่นในร้านนะ
อยากให้ดูเรื่องนะ
เคยมี
เจอตรงไหน หลานไหม
ปะร้านมันปะปูน
ไม่ได้ขยากัน
โอ้ไม่ยายสายมือแต่ที่กับลานคอมใช่ไหม มันจะมีลานคอมข่าวก่อนมันจะเป็นยาปีซัด
อยู่ลานไหนไม้มันลงอยู่สายมือไม่ถึงวัดสิ
ปีซัดมันอยู่สายมือไม่ถึงแต่ที่ก่อนที่ถึงหัวโค้งใช่ไหม
เออนั่นแหละมัน
ครับ
อ๋อมัน
สายมือ
ปีซัดปีซัด
ด้านตรงข้ามเยืองบ้านนายกวันนั่นแหละนายกวันเขา
เฮ้ย คุยชัดตรงไหนบ้าง
อยู่สายมือ
อยู่สายมือเลยได้วิดไปปุ๊บก่อนที่ถึงหัวโค้งกัน
ก็เห็นเกี้ยนปลายเลยนี่
พอขึ้นเนินปุ๊บสายมือเลย
เจอร้านอะไรเดี๋ยว
เนิ่นไหนอะปากคู่
เนินเลยปากคู่ไปแล้วแหละก่อนนี้ถึงโค้งลงวัดส้มเฟืองกันนั่นแหละสายมือนั้นเลย
ไม้ก็ปนมาเลยต้มเฟืองนี่นะ สายมือมา
มันคืออันนี้
มันมาออกต่างนี้ได้มาออกต่างไอ้โปรโตปุก
คือที่กลางบ้านนี่
หมอดีนี่มันเจอนี้นี่
ได้ ตัวนั้นนะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาเขียนตำสำนักงานหมอน้อยเลย
ก็มาออกต่างนั้นแหละมาออกโปรโตปุก
ฮะ
สำนักตามมอน้อย
เจอไหม อะไรเจอเลยเร็ว
ปีทัดยิ่งใจ
ยิง
ยิงแหละคนยิง
ยิงยิง เออเจอมันยิงไอ้เลยเร็วเจอ
เนี่ยบ้านปีเบียบมาเนอะ
เออ
เขานามสกุลสุนทรนนท์กันรู้สึก
ไม่ปอมันเบียบก็เลยขึ้นมาเลยอีกนึง
อ๋อเลยบ้านเบียบพี่นึงอยู่ไหนมือ
เออ มัน
แต่นี่ไม่ใช่นี่เรื่องนี้
ไม่แต่ว่าที่รัฐนั้นนามสกุลสุนทรนนท์กัน
ไม่นี่ทีนี้นี่ตาตำนักตามหมอน้อยอัน
ตรงพวก
ตรงไหนอะมึง
ตรงพวก
ตรงกวน
ปากคู่
ปะคู่
ปักกูเตียวเตียวเนอะ
คน มานี่เราไปมาจากนี่เกตึงเลยนะ
มึงไปแต่เนียนอยู่ตรงไหน กับบัวหลวงอ่ะ
เลี้ยว เลี้ยว เลยมาเลย
ฮะ
กับบ้านไก่โก้งบ้านหนองจันนั่นมันคิว
ผมโบโน่ยังไม่โมล้ำเลย
อ๋อเก็บบันคิว
อยู่บาเกนะครับ
ไอ้
ล้ำเที่ยวเยอะๆโปไหม
เอ้ยอยู่น้อยนู่นตำรวจก็ตามนู่น
เก็บบันคิว
ไม่รู้จัก
คนมันกูจิ้ว
เจนโบยเจนโบยล้ำไม่รู้จัก
ปนไปเลย
อันในก้าวต่างด้วยกลางมันแอนมีนั่นกดกรีด
ตีแจ้งบอลแก้มาวิจีนั่นนะ
มันทำเรื่องก่อนคิดไปถึงแก่ถึงหน้าแล้วไหม
มันนั่นแหละ ล้ำ
กับ
ดำดำ
แก่ถึงในหน้าแล้ว
ไม่รู้จัก
โอ้ยลุกกันเนอะ
ถึงในหน้าแล้วไหมตัวข้ามหน้าไป
นี่นี่มันกูจิ้วแล้วก็
เออกูจิ้วแล้วมีทางก้าวข้าง
มีต่างก้าวก็เกี้ยนตำหนักตามหมูน้อยแล้วก็ก้าว
กาหม้อน้อย พอบานโกจิ้วหลาน
เออ
แล้วก้าวไปในอันนี้
กา ไม้พอลานกาก็มีสำนักกาหม้อน้อยแต่ตรงป่าอยู่ข้างใน
กับ อันในก็ก้าวต่างอันเลยนี่
ต่างแยกต่างงานเลย
ซึ่งข้างในมันเป็นบ้านเนอะคือเป็นลานขายยา
กับ ไม่เป็นร้าน
อ๋อใกล้เองมันดูเลย
เป็นลานค่ายแล้ว
เป็นไม้
โอ้ มันใกล้พิษเลยป่ะนะ
ร้านไก่
พิษแหละพิษมันไม่อยากไปซัด
เออมันไปว่าไม่ไปรัดเลยเป็นบ้านเป็นบ้านนี่
เป็นร้านไก่ข้องเออ
เป็นลานไก่ของเออ
ไก่ข้องจับปุยธรรมดานี่ไ
ค่ายอะไรอ่ะ
ก็จะป่วยนะวะ
ก่เราจิ้ว
ค่ายรูปยาค่ายอะไรแบบนั้นเนอะ เป็นลานแบบนั้นเนอะ
ใกล้ข้องช้ำนี่นะ
แต่ก็ยานกันเลยนะ
ไก่ข้องจำธรรมดานี่นะ
เจอแล้วยังก็อะไรนะ
ไม่รู้กัน
มึงไปเจอมึงไม่ลงไปเจออยู่เยอะ
ต้องรู้มั่งและไม่ต้องไป
รู้เจอเล่น
รู้จัก
ผิดซัด
นี่
ไหมเนาะ
เจอแล้วเจอเล่น
มากับมา
ไก่ก้าวไปเจอ
เจอเอ้ยน้อยน้อย
มึงใหญ่เลยใหญ่เลยเลยกูป้าไป
ไอ้น้อยเออ เดี๋ยวยิง
กูป้าน้องครั้งเดี๋ยวมึงก็เล่นของเม็ดนี่เดี๋ยว
จับ
ไม่
ยิงจับไหม
เออ
กับ
ไอ้น้อย
เดี๋ยวรู้จัก
พี่มาหน่อยจัง
แต่ก็อย่ากำลักตามหม้อน้อยนะ
ก้าวไปลึกไหม
ไม่ใช่แต่อะไร
ก้าวไปต่างบ้านบ่อยลูก
ข้ามบ้าน
ไม่ใช่คนตัวเห็นไหมอ่ะ
เป็นต่างเป็นคนดังหญิงแดงวันนี้ซึ่งข้ามหน้าไปใช่ไหมตรงนั้นข้ามหน้าไปซึ่งกับมี
กับ
เขาใกล้ทุกวันมา
บ้านลายลังอยู่
นะ
ติดกินนอกเมืองหรือไม่ตรงนี้กินปลาเลียน
คืองานมัน
มอยมันติดตามกามไม่อ่ะ
ไม่ ติดตากรรม
เฮ้ย
ติดไหนอ่ะเอ็ก
ตากรรมเลย
ถ้าปากคู่ยังไม่ก็อยากถ้าปากคู่มันกายา
กับติดตากามเออติด
ติดกายาหมู่ท้องหมู่ท้องตาปายา
ตากามเนี่ยนะ
มูจ้องเลย
ปอว่าถ้าปากคู่แต่พอปนในอนามัยนึงงั้นก็เป็นในบางดวน
เอ็กไปเจอตำหนักมาเดียวนะ
มันติดกายาเลยปลาเลี้ยน
เรือยิ้มมาไปด้วยมัน
นะ
ไอ้ยิ้ม
ไอ้เกมมาไปเจอ
ไม้ปลาเลี้ยน
มันไอ้เกมนั่นเลยมานำตม
ไม่รู้
ติดปลาเลี้ยนเลย
ฮะ
นู่นเลยนู่นเลยจมเลยแหลกว่ามานั่นอยู่เลย
หมู่ท้องปากคู่
ไม่เจอกับมึงเออ
ไม่นั่นว่างนี่มันอยู่กับบ่อยจุงมาเลย
เออนั่นแหละบวน
กับแก
ไก่จุงก็
จบเลย
ไอ้โจบหลกนู้น
ไอ้จุงหลบปอด
ไก่หมูวันก่อนไก่หมูอ้วนหลงแต่ลาด
เออ
พวกนี้อย่างเล่นอยู่เลยพวกที่มัน
ลง วันนี้เล่นเลยเหรอ
เล่นอยู่เลยแหลกว่าอันตอนนายพวกนี้มาแล่แหละ แต่พวกนี้ว่าเออเดี๋ยวมันเช็คไงแต่มาตาเจียมเป็น3
อ๋อ
คน
ลูกปอด
เดี๋ยว มันนั้นต้องจับปล่อยเกม เห็นเอาเรื่องแล้วนำตม เจอน้อยเออ เจอน้อยเจอน้อย